อืม นี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ปุ๊บ นี่ เอาแล้ว อยู่ สวัสดีครับผมมาตกปลากันครับผม วันนี้อยู่หมายมหาชนครับผม มาหาตกปลา ช่อนปลาชะโดครับบ่ฮู้ว่าจะได้ปลาหยังเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ ไปเดี๋ยวเราก็ต้อง ลองเบิ่งครับว่าจะเจอปลาหยังแหน่แต่ว่าหมายมหาชนนี่ต้องยากเอาการครับพี่น้องครับส่วนมากเหยื่อก็ใช้เป็นกบยางเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ ไปเดี๋ยวไปลุยกันครับแดดร้อนๆแบบนี้ เดี๋ยวตีทั้งนี้กัน นี่ นี่โอ้โห ดู โอ้ ตีไปดูดเลย บ่อยู่บ่อยู่ ไม่ ดูดปึ๊กเลยเมื่อกี้ นั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ หนีไปแล้วมั้ง ตามมาเป็นคลื่นคลื่นเลยเมื่อกี้ ปุ๊บ นี่ ปุ๊บ นี่โอ้มาอยู่อีกแล้ว อะไรวะ สองเที่ยวแล้ว ดูดปุ๊บมาอยู่สักที บ่เอากบยางเริ่มหูจักแล้วคนตีบ่อย ตาม อยู่ไหมนั่น ตาม อยู่ไหมนั่น อยู่ โอ้โหตามออกมาดูดปุ๊บ โอ้โหมาแล้วครับแต้มแรก อึ๊ชนี่โอ้ปลาคอ ตัวงามด้วย เอาจนได้ครับหลังจากที่ตื่นมาโดนโอ้ โดนมินด้วยปากฉีกเลยโหวัดแห้งเกิน <laughs> นี่ครับปากแทบฉีก หนึ่งแต้มครับผมหนึ่งแต้ม ตัวใหญ่อยู่ น่าจะมี3 ขีด 4 ขีดเลยครับนี่ ต้องเจอกบเลื่อยครับผม อย่างอื่นบ่เอาเลยโอ้ยสวยงามมากเลยตัวนี้ นะครับมาสรุปแต้มครับผมสำหรับ หมายมหาชนครับผม โอ้ยยากเอาการครับท่านผู้ชมครับได้มาแต้มเดียวครับผมนี่แต่ก็ถือว่ารอดครับ นี่ครับ น่าจะใส่3 ขีด 4 ขีดได้อยู่ครับปลาคอครับผมกัด กะหลายที่อยู่รุดกะหลายที่ครับเพราะว่าปลามันค่อนข้างระแวงครับกัดแล้วก็คายกัดแล้วคาย ยังว่านะครับผมหมายมหาชนเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็รอดแห้วครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ